ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเลยครับในชลบุรีที่ใครอยากกินอาหารซีฟู้ดแต่ไม่อยากกินแค่เมนูเดียวพูดว่าที่นี่ตอบโจทย์เลยครับมาวันนี้เราอยู่กันที่จิ๊บซีฟู้ดตัวร้านมาทางเส้นถนนพญาสัจจาเจอธนาคารไทยพาณิชย์เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาได้เลยร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นอาหารซีฟู้ดนะเมนูมีให้เลือกเยอะมากจะสั่งเป็นกับข้าวหรือสั่งเป็นเซตก็มีให้หมดจานแรกที่ผู้สั่งจะเป็นเซตกะเพรากั้งบวกแกงส้มกุ้งไข่ปลาเรียวเซียวเขาให้กั้งมาตัวใหญ่แบบนี้เลยครับรสชาติจัดจ้านกินคู่กับไข่ดาวนะอร่อยมากส่วนแกงส้มกุ้งไข่ปลาเรียวเซียวถ้วยนี้พูดว่าโอเคเลยครับรสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดีตัวกุ้งกับไข่ปลาก็ให้มาเต็มถ้วยแบบนี้เลยจานต่อมาจะเป็นเซตกะเพราหมึกไข่ดาวบวกกับแกงส้มกุ้งไข่ปลาเรียวเซียวรสชาติดีเหมือนกะเพรากั้งเลยครับตัวหมึกที่เขาใช้จะเป็นหมึกไข่นะทุกคนเป็นอีกจานที่อร่อยมากมาดูเมนูกับข้าวอย่างอื่นกันบ้างจานนี้จะเป็นหมึกผัดน้ำดำเมนูนี้อย่างแจ่มครับจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆตัวหมึกของเขาก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปจานต่อมาจะเป็นไข่หมึกทอดกระเทียมจานนี้เขาโรยกระเทียมเจียวกับกากหมูมาให้ด้วยนะครับทำให้ตัวไข่หมึกหอมมากๆและยิ่งจิ้มกับซอสพริกศรีราชานะโคตรอร่อยใครที่ชอบกินอาหารจานเดียวแต่มีหลายๆอย่างพูดว่าที่นี่โอเคเลยครับจิ๊บซีฟู้ดตัวร้านมาทางเส้นถนนพญาสัจจาเจอธนาคารไทยพาณิชย์เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาได้เลยร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งกด save คลิปตามพูดมาได้เลยและนี่คือสิ่งที่พุทธอยากจะบอก